เอ็นนี่โตเร็วนะ
เพลงนี้โตไวจัง
อันนี้ตอนแก่ค่ะ
โอเค
เจ็ดโตเร็วมาก
ไอ้นี่เหรอ
พร้อมครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เขาบอกว่าเปิดให้เปิดด้วยกันร้องเพลง
อ๋อ
ก็เป็นลูกสาว
เราเพลงลูกสาว name is Annie I have a butterfly wing I like eating everything especially chicken wing I love me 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 โอ้ยป้าป้าชื่นใจกันใหญ่เลยนะ
ถ้าถ้ามาด้วยจะขนาดไหนเนี่ย
เนี่ยคาดหวังเลยนะว่าบนเวทีที่ production ดีๆแล้วจะมีอย่างนี้เลย
ว้าว
ไม่แน่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เดี๋ยวพวกพี่ลุกขึ้นหมุนตัว
คุณยายคุณป้าต่างๆ ก็ไม่แน่ไม่แน่
ต้องเต้นตามมินี่นะคะมีท่าเต้นอยู่
ใช่ พวกใหญ่ๆที่ที่จะไปดูแฟนคลับครั้งนี้ก็คือจะแบบ
ต้องมีแล้วแต่ก็ต้องมีน้อง
เพราะเขามีซิงเกิลของตัวเองโหขนาดนั้นเป็นนักร้อง
อ่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราสองคนจะมี เอมี่บอนนี่ Love Session
ค่ะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเป็นสักขีพยาน
ใช่ในวันมงคลนะคะ วันที่ เจ็ด มีนาคมค่ะ วันมงคลจริงๆคือใช่เหมือนมันเป็นวันวันวันเลิกดีอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนเขาแบบแต่งงานแล้วก็แบบมีคอนเสิร์ต คือเห็นเขาในอินเทอร์เน็ตค่ะ ใช่แล้วก็มีคอนเสิร์ตเยอะมากหลายคอนเสิร์ตมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นเลิกดีจริงๆเหรอคะ
เลิกดีจริงๆ วันที่ เจ็ด มีนาคม จริง
ต้องเลิกดีสิลูก
เลิกดีเลิกดี
เพราะว่าพวกหนูได้ได้อยู่บนเวที
ก็ถูกต้องไง
ๆ ใช่ ก็ถูกต้องเลยล่ะ
แล้วก็รวมพลคนที่รักเรา
ใช่
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นความพิเศษมันต้องเยอะมากใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นโชว์ใหญ่โชว์แรกของเรา
ใช่
ใช่
เหมือนเราต้องแบบโฮทั้งทั้งหมดเลย
ใช่ แน่นอนว่าต้องมีโชว์พิเศษให้ทุกคนได้รับชมแน่นอน
ค่ะ
พอจะบอกธีมได้ไหมว่าแบบเอ้ยธีม
ธีมหลักๆ คือ
Random
เอมี่บอนนี่เลย คือความเป็นเอมี่บอนนี่
แล้วแต่ฉัน
ไม่หรอแล้วแต่ฉัน
และเป็นเอมี่บอนนี่ที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักในมุมมองที่ทุกคนเฮ้ยอาจจะยังไม่เคยเห็นพวกเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า
นำเสนอตัวตนในรูปแบบต่างๆ
ใช่
ที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
อ่ะถ้าให้พูดถึงบอนนี่
อืม
อ่าบอนนี่เป็นแบบไหน เป็นสาวแบบไหน
บอนนี่เป็นตัวเองบอนนี่ผิดตรงไหน
เป็นบอนนี่คืออิสระเหรอ
บอนนี่คืออิสระ
อืม
บอนนี่ทำได้หมดทุกอย่าง
เว้อก็จริงนะคะ
สวยได้
อ่า
น่ารักได้
อ่า
เซ็กซี่ได้ ตลกได้
อ่าโห
เป็นที่รักของเธอก็ได้
ครบเครื่อง
เป็นได้หมดเลย อ่าไม่คาดไม่ถึงกันสิ
ครบเครื่องสุดๆ
เอ
อ่า
ครบเครื่อง
อ
ครบรถเลย
สุดๆครบรสครบรส
อ่ะแล้วพี่เอมมี่ล่ะครับ
อืม
พี่เอมมี่เป็นแบบเออเป็น
หนูอะไรนะคะ
เซ็กซี่รส
สไตล์แบบไหนสไตล์
หนูเหรอคะสไตล์ก็
เออ
เป็นอะไรดีล่ะ
เขาเล่นมาใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ
เป็น
เมื่อกี้เห็นไหม
<laughs>
จุ๊บไก่
เป็นสไตล์ของหนูก็เป็นแบบว่าก็เป็นตัวเองแหละก็มีน่ารักบ้างเซ็กซี่บ้างมีแบบเท่ๆบ้างคูลๆบ้างเออบองบองบ้าง
ยังไง ก็มีหลายสไต ล์ เท่บ้างบองบองบ้าง เบลเบลบ้าง
ใช่แบวๆบ้าง
อุ๋งอุ๋งบ้าง
องงๆบ้างตลกอาจจะนิดหน่อยแต่ว่าไม่เท่าเขาหรอกไม่เท่าเขา
อ่าแปลว่าดีไหม
<laughs> อะไรนะคะ เป็นแบบที่เธอชอบไหมก็ต้องถามเธอดีกว่า
อ
เออ
ชอบไห่ม
าก็ชอบทุกอย่างที่เป็นเขา
อ่า
เฮ้ย
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่บอกว่า เป็นคนบองบองได้เขามีมุมบองด้วยเหรอ
โอ้โห
อืม
มีไหมคะ
เล่าซิเล่าซิบอน
คือจริงๆ
ก็ม
นี่
พี่มีพี่มีมีหลายเวอร์ชันอยู่นะ
ี
เฮ้ยเหรอ
พี่มีความมีหลายเวอร์ชัน
เป็นคนหลายบุคลิก
<laughs> ไม่ไม่รู้มันเรียกอะไร
แล้วแต่อารมณ์
เออบางบางทีก็จะเป็น
อืม
feel แบบว่า ห้าวห้าวห้วนห้วน ห้าวห้าวห้วนห้วนตลกตลก
อืม อืม
บางทีก็จะหวานหวานนี้อันนี้อยู่ในหมวดหวาน
อ่า
อันนี้ในหมวดหวานหวานหวานบาง
ใช่ บางวันก็เข้มเข้ม
เข้มเข้มเท่เท่ขู่ขู่บางวันก็ดุดุ
อืม แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่
เออ
แล้วแต่อารมณ์
อารมณ์อืม
ชอบทุกแบบ
จบนะ
เออเราสังเกตได้ไหมว่าแบบวันเนี้ยเขาจะมาแบบไหน
ครบรส
คือแบบ
มัน
หมายถึงวันงานเหรอ
รู้เลยไหม ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบแต่ละวันที่เจออะไรเงี้ย
คือมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบกลมกลืนอะ
อ๋อ แรนดอม แรนดอม
random แต่ว่าเราก็
อืม
เราก็ ชิน <laughs> ไม่ชินหมายถึงว่ามันก็มันก็เนียนไปกับบุคลิกของเขา
ชี้เอ้ยแปลกไป อ๋อ
ใช่มันก็เป็นตัวตนเขาในแบบหลากหลาย
โอเค
แต่มันไม่ได้แปลกอ่ะมันก็แบบว่ามันก็เขาเรียกอะไรไม่น่าเบื่อไง
อ่า
ไม่น่าเบื่อเป็นคนน่าดึงดูด
โอเคโอเคเออ อ่ะจบสวยจบสวย
อ่ะ
จบสวยจบสวย
เริ่มยังไงไม่รู้เริ่มยังไงไม่รู้จบสวยไปเออ
จบสวยจบสวยจบสวย
จริงๆเป็นคนมีเสน่ห์ไง
อื
เอออ่ะแล้วบอนนี่อะคะ
ม มันนี่ก็เหมือนกันนะแล้วแต่วันแล้วแล้วแต่วันแล้วแต่วันแบบอุ้ยวันนี้
หลายบุคลิก
กินกินเยอะกินแบบกิน happy กินแบบกินที่ชอบได้กินของอร่อยเขาก็จะ
อ่า
happy ทั้งวันอะไรอย่าง
อ๋อ
ใช
งี้
อ้าวเราแพ้ของกินเหรอ
่ แล้วของกินเอาชีวิตอยู่กับของกินนิดหนึ่ง
อ่ะเวลาเวลาเวลาถ้าว่าถ้าเรางอนเขางอด้วยอะไรโดยปกติ
<laughs>
โอ้ยหนูไม่เคยงอนพี่มี่อะสิ
เอ้ย
มีแต่พี่แต่พี่มี่งอนหรือเปล่า
หนูไม่ค่อยงอนพี่เลยเหรอ
ไม่เคยงอนนะ
อืม
ไม่เคยงอนสิ
ใช่ หนูก็ไม่เคยได้ง้ออะไรเลย
เออไม่ไม่เคยงอน
อ๋อเป็นคนใส่ใจอยู่แล้ว
คือเข้าใจแหละเนาะ
ใช่
เอ้ยขยิบตาใส่ด้วย
เออเนี่ยต้องมีอะไรแต่เมื่อกี้บอกว่าเขามีมุมดุด้วยพี่มี่มีมุมดุ
ต้องมีอะไร ก็มีบ้างแบบเวลาใน part ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เออ
แต่หมายถึงไม่ได้ดุบันนี่ใช่ไหมคะไม่ได้ดุบันนี่ไม่ได้ดุบันนี่
จะมีความแต่ไม่ได้ดูหนู ก็จะแบบว่าต้องนี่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 อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบต้องบอกเขาให้ชัดนะอย่างงี้อย่างงี้
เออ
อืม
อะไรอย่างงี้
ถ้าเวลาที่ถ้าพี่พี่มี่ดุเรามีวิธีการไหมที่จะรับมือความดุของเขา
อุ๋งอุ๋
ชอบเลย
ง
ชอบ
ไหนยังไงอ่ะคืออะไร
เขาก็จะมาซอฟซอฟ
ใช่
ไหนยังไงอันนี้อยากรู้
อุ้ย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 เสียงสาม่
ใช
สื่อสารเลยเหรอ
เสียงสาม
ถามให้
สามเสียงไหนอ่ะ
ให้เลิกดุ
เขาจะเขาจะดุหนูเหรอพี่จะดุหนูเหรอ
ไม่ ไม่ถึงแบบว่าเขากลัวบรรยากาศไม่ดีไงพอเราเหมือนบางทีเราดุเราไม่รู้ตัว
อ๋อใช่เวลาเวลาเขาอารมณ์ไม่ดีเวลาเขาอารมณ์ไม่ดีบางทีแต่บางทีเขาอาจจะไม่ดูแต่บางทีเขาแบบเสียงห้าวหรืออะไรเงี้ยห้วนๆเฉยๆแต่เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร
ใช่ เออ เออใช่ ใช่คนก็นึกว่าหาเรื่องอะไรไม่แบบเป็นบางทีเสียงมันห้าวแบบเหมือนแบบถามอะไรแบบห้วนๆไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คนอื่นอาจจะกลัว
เออห้วนๆนิดนึง
แล้วเราใจเสียไหมคะเวลาได้ยินเสียง
อ่าชิน
ใจสั่น
เออ
แบดแบด
เออ เอาเราชอบทรงแบดเหรอ
แบดแบดเลยก้าวใจเลย
ทรงอย่างแบดเลยล่ะ <laughs> ทรงอย่างแบดเหรอ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
อืม
เออ
ไม่ spoil เพลงหรือเปล่าอ่ะ spoil
ทำไม
โอ้ยใช่
คอนเสิร์ต
ไม่ได้ spoil
พอไปแบบตีตลาดเจนอัลฟามาก
เอา จะไปรู้ได้ไงเพราะว่าเท่าที่พี่เห็น
อ่ะไม่แน่
บอนนี่ทำบนเวทีตอน
<laughs> นั่น
หนู
พี่ก็คิดว่า
ไงล่ะ
หนูไม่มีอะไรให้กลัวอีกแล้ว
เออ
อืม
ต่อไปนี้
พี่ก็คิดว่าแบบ
แหกทุกกฎ
หายทุกกฎ
อืม
อยากรู้ว่าวิเนี่ยวินาทีที่เขาเต้นเพลงสติอยากรู้ว่าตอนเห็นรู้สึกไง
คือหนูอะเห็นในแบบมือถือเพราะว่าดูไปดูไปตอนนั้นไม่ทันแล้วแบบอุ้ยแต่เขาก็มี spoil ไว้แล้วว่าแบบมันจะมีอะไร feel feel นี้อะไรอย่างเงี้ยก็หนูไม่ได้ผิดไม่ได้แบบว่าผิดจากที่คาดไปเท่าไหร่หมายถึงว่าหมายถึงว่าคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีแบบนี้แหละอะไรอย่างงี้
เออ
แต่หนูกังวลมากนะ
จริงเหรอแต่หนูคิดว่าวันนี้นั่นแหละต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเขาแบบ
คือบางทีเป็นคือคือไม่เคยแบบจงใจทำตลกอะอย่างเงี้ยก็เลยกลัวแป๊กกลัวคนไม่แบบเฮ้ยเป็นอะไร
เออเข้าใจ ใช่หนูบอกเขาแล้วว่าวันนี้ถ้าจะตลกตลกให้ตตลกแบบอย่ากากนะต้องแบบห้ามขำทำไปเลยให้มันสุดๆให้มันเชื่อเนี่ยเขามีมาบอกตอนแรกแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็กังวล แต่ว่าไม่เคยกักอยู่แล้วไม่งั้นมีไม่เยอะขนาดนี้
ใช่ บอกเออปล่อยสุดๆไปเลย
เพราะมีมเยอะสุดๆคืออยากขายสวยบ้างทุกวันนี้ขอโอกาสขายสวยบ้างนะคะเพราะว่ามีแต่มีมตลก
อืม มีแต่คนจะให้ทำตาเปรี้ยวๆอยู่อย่างนั้น
อยู่ได้สักอ่าแต่พูดปุ๊บทำให้ทำละ
อืม <laughs> เออ
อ่ะสิ
โอ้
ขอขายสวยวันนี้จะมาขายสวย
ขายสวยวันนี้มาขายสวยขาย
แล้วก็มาขายบัตรด้วย
ขายเสียงด้วยมาขายสวยขายเสียงขาย
อ่ะอ่ะอ่ะเราขาย
เสียง
บัตร
สวยสิเราขายสวยมองจิกกล้องสวยๆเออ
ขายสวยขายสวย
อุ้ยถ้าขายตอนนี้มันก็จะตลกอะสิ
สวย
<laughs> ขายแล้วตั้งใจก็จะตลกอะสิ
ๆเอาเราเราต้องได้อ่ะเราขายสวย
อ่ะเดี๋ยวเราชวนคนมาซื้อบัตรชวนคนมาซื้อบัตร
เนี่ยตลกละ
<laughs>
อาชวนคนมาซื้อบัตรสีค่ะที่นี่
ค่ะก็วันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะทุกคนมี เอมี่ วันนี้ Love Session นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมมาดูพวกเราเป็นงานแรกครั้งแรกของพวกเราที่จะแบบว่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันสองคน
ใช่แล้วกดบัตรวันที่จ้า
กดบัตร <laughs> กดบัตรวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะทุกคนก็ สิบโมงตรงที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ ก่อนไปเลือกตั้งมาเลือกเอมี่บอนนี่กันก่อนนะคะ
ใช่แล้วก็เปิดขายบัตรทุกช่องทางวันที่แปดกุม่ภาพันธ์ค่ะ
ใช ค่ะสี่โมงตรงเช่นกันค่ะ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าขายสวยแล้วแล้วแล้วพี่เอมมี่ขายอะไร
อะไรนะคะ
พี่เอมมี่
สอสอนิดนึงวันนี้โบกมือไปแล้วสิบรอบ
อะไรนะคะ
พี่เอมมี่ขายอะไรเขาบอกว่าเขาขายสวยพี่เอมมี่ขายอะไร
อ๋ออุ้ยเราก็
ขายสวย
ขายเสียงได้ไหมล่ะ
เออ
ขายเสียงเลย
ขายเสียงเฮ้ย
ณตอนนี้อาจจะไม่ได้ณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้
เสียงร้องขายเสียงร้องเสียงร้อง
ขายเสียงร้องขายเสียงร้อง
ขายเสียง
เอา
เฮ้ย
ให้คำว่าร้องวิ่งมาให้ทัน
ขายเสียงร้องเพลงเออ
เฮ้ยแปลกๆอ๋อ แล้วแต่
แล้ว โอ้
เออ
แรง
ยเออ
คำว่าร้องต้องวิ่งมาให้ทันตอนนี้
โอเคโอเคโอเคก็นั่นแหละค่ะก็เตรียมตัวมาแบบว่าร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังใช
เอาถ้าพี่พี่เอมมี่ร้องเพลงอย่างนี้จะมีกีตาร์ไหมจะมีคนมาเล่นกีตาร์ไหมเพราะเห็นได้มีคนได้กีตาร์ใหม่
่
เอ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน
อ
ก็ไม่แน่โอ้โหโปสเตอร์ถือกีตาร์ขนาดนี้แล้ว
่ก็ต้องมารอดู ก็ต้องมารอดูมารอดู
เออ แต่
อาจจะเป็นตี
แต่กีตาร์ในในโปสเตอร์กับตีกีตาร์ที่หนูมีมันก็อาจจะ คนละตัว
มันก็เหมือนกันอยู่นะในโปสเตอร์กับอันนี้อ่ะ
เออก็คล้ายๆกัน
ตาไง
อ่า
ใช่เขาตาม reference เลยคือจริงๆวันนั้นเห็นกีตาร์เป็นแบบสไตล์วินเทจนิดนึง
ใช่ วันถ่ายโปสเตอร์
แล้วสวยมากแล้วแบบเจ้าของแบบทีมงานก็เป็นเจ้าของก็แบบพูดตลอดทั้งวันอุ้ยถ้าเป็นของหนูก็คงจะดีนะเนี่ยอะไรอย่างงี้หวัง
ตอนนั้นที่พูดมีนัยยะอะไรไหม ตอนที่พูด
มีในในในกับเจ้าของว่าจะให้ยืมไหมอะไรอย่างงี้
อ๋
เออ
แต่ว่ามีคนแบบแอบหูผึ่ง
อ เออ
ก็มีบอกพี่มีบางว่าถ้าวันเกิดได้กีตาร์สวยๆสักอันมาโชว์ Love Session ก็คงจะดีนะ แต่พี่มี่ก็แบบ
ตอนนั้นคาดหวังไหมว่าจะได้หรือไม่ได้
ตอนนั้นไม่คาดหวัง ไม่มันเป็นแบบของขวัญชิ้นถือว่าเป็นชิ้นแรกเลยอะใช่ไหมที่แบบพี่มี่ซื้อให้แบบเป็นของขวัญชิ้นใหญ่
อืมอืม
เออ
พี่มี่ไปดิวมายากไหมจ๊ะ
ก็ยากนิดนึงค่ะเพราะว่าไอ้ลายที่เขาชอบคือเขาจะมีสไตล์ที่ชัดเจน
อืม
คือถ้ามันแบบผิดแปลกไปนิดนึงหนูก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่หรอก
อืมจิไม่ใช่ ใช่คือหมายถึงว่าแบบเออถ้าไอ้ตัวแบบไอ้ตรงลายอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นแบบดูแบบ แมนเกินไปหรืออะไรเงี้ยหนูว่าเขาก็จะไม่ชอบไอ้ลายที่มันละมุนละมุนมันก็จะหายากหน่อยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เพราะมันก็แพงอ่ะ
อื ม ใช่
ไม่ได้คาดหวังเลยเนาะไม่ได้คาดหวังเลยนะ
มันแพงอ่ะ
ใช่ คือม
เขามาถามเลย
ีคือมีเพราะหนูถามเขาว่าอยากได้อะไรเพราะอยากซื้ออะไรที่มันแบบว่า
อยากได้
ตรงกับที่เขาอยากได้น่าจะได้ใช้ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี list มาว่าอันนี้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 นี้
ดูลิสเลยเหรอลูก
หนูหนูก็
ไม่เชิงลิสจริงๆเป็นคนไม่ไม่กล้าขอ
ใช่แต่หนูบอกว่าพูดมาเลย
แต่พี่มี่บอกว่าต้องมีนะเค้นเป็นครั้งแรกที่พี่มี่ขยันขยอ
ต้องมี ใช่
ขนาดนี้
เข็นเข็น
ว่าแบบว่าต้องมีในใจต้องมีต้องมี
ต้องมี ต้องมีลองพูดออกมาหน้าคือมีแล้วแต่ไม่เหลือปากที่ออกเสียงมาคือแบบว่าพูดออกมาพูดออกมา
ฉันรู้ว่าแกพูดได้เอออย่างงี้
พูดออกมาพูดออกมาเขาก็เลยเอาพูดพูดออกมาเราก็เอออ่ะอันนี้ก็ได้แต่แบบ ผ่านไปสักพักเออเขาก็
แต่ก็พูดไปเรื่อยนะก็ไม่คิดว่าจะแบบว่า
ไปพูดถึงกีตาร์ก็เลยแบบเอ้ยจริงๆกีตาร์ก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าที่เขาเล่นอยู่เหมือนมันก็เป็นแบบไม่ใช่กีตาร์คลาสสิกแล้วก็เขายังไม่มีของตัวเองขนาดนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเราแบบซื้อให้เป็นอันแรกก็จะได้เป็นอันสุดท้ายหรือเปล่า
ก็จะได้เป็นอันเดียวในใจอย่างนี้หรอ
เออก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
คือกีตาร์
<laughs> อะไรนะคะ
ใช่เดินเดินเข้าไปในฮอลล์สิ่งแรกที่ทักคือกีตาร์
ใช
ใช่
คือเหมือนเราเล็งไว้แล้วอ่ะแบบเพราะกีตาร์อยู่ข้างหลังเลยนะแต่ว่าเรา
่ ไม่เขาเขาน่าจะไม่ไม่คาดหวังแหละว่าเราจะมาพร้อมกีตาร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไม่ได้คาดหวังเลยแบบว่าเป็นศูนย์เพราะว่าหนึ่งก็คือเวลามันน้อยมาก
อืมเพราะเพราะไม่หลังจากวันนั้นไม่กี่วันเองมั้งใช่อืม
จาก ใช่ แล้วก็มันแบบคิดว่ามันน่าจะหายากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ใช่
ก็เลยไม่คิดว่าเขาจะแบบซื้อมาให้มันแพงด้วย ไม่แบบว่าของแพงมันก็ไม่เกรงใจ
สายเปย์เออ
นี่ป่าค่ะ
ดึงแบบกว่าจะได้มาเพราะระยะเวลามันสั้นมันนานไหมพี่เอมี่กว่าแบบ
ก็หนูก็ทักไปหาเพื่อนที่เหมือนแบบเป็นมือกีตาร์คลาสสิกอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเอ้ยอันนี้พอจะหาให้ได้ไหมอะไรเงี้ยซื้อที่ไหนได้บ้างมีร้านกีตาร์แนะนำไหมเพื่อนก็แบบ list มาให้แบบหกเจ็ดร้านเราก็แบบทักไลน์ไปหามันก็ยังแบบไม่ค่อยถูกใจก็เลยต้องแบบ walk in ไปดูตามร้านต่างๆอะไรเงี้ย
ซึ่งงานเขาเยอะมากนะคะ
ใช่ไงคือหนูถึงงงว่าแบบเขาเอาเวลาที่ไหนไปซื้อ
มีมี
เฮ้ยสงสัยเราจะเป็นคนพิเศษสุดๆเลยล่ะ เฮ้ย คือเป็นของขวัญที่มีมูลค่าทางจิตใจมากเลยแล้วก็ทางเงินด้วยทางที่สุดเลยตั้งแต่หนูเคยได้มา
ใช่หนูหนูหนูคิดว่าเขาน่าจะได้ใช้จริงใช่แล้วก็สวยด้วยมันแบบพอไปจับหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย ตัวนี้แหละเพราะว่าพอจับถือแล้วก็แบบเอออยากเราก็รู้สึกว่านี่แหละสิ่งนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้ากีตาร์กับคนเล่นกีตาร์อันไหนสวยกว่ากัน
โหถ้าอยู่ด้วยกันก็สวยคูณสองเลยสิ
อ่า
เฮ้ยแต่หนูว่ามันสวยจริงๆแล้วก็คิดไว้แล้วว่ามันเหมาะกับเขาที่แบบถือแล้วน่าจะแบบ
ครับ
น่าจะเขาน่าจะชอบแหละอ่ะไม่ไม่เอ๊ะอ่ะเห็นแล้วไม่เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
สวย
ได้ได้เล่นให้ฟังบ้างหรือยังคะ
ยังเลยไปนอนกอดอยู่ค่ะที่บ้าน
นอนก่อนเลยอ่ะ
ยังไม่กล้าดีดเลยกลัวมันมีฝุ่นก่อน
โอ้โหถามเขาแล้วลองเล่นให้ฟังได้ไหมเดี๋ยวเขาไปซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
ไปซ้อมก่อนขอซ้อมก่อน
อยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมคะจากแบบเสียงกีตาร์อะไร
ได้หมดเลยค่ะแค่เขาดีดก็ได้หมดได้หมด
มีไหมคะมีไหมคะ request
request ได้เลยเหรอคะ
request เดี๋ยวไปฝึกเลย
อุ้ยงั้นเดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะคะ
อ่
อ่า
เรามีไหมมีไหมพอเห็นกีตาร์แล้วอยากเล่นเพลงอะไรให้เขา
า โห คือไม่คิดว่าจะได้กีตาร์ไงยังไม่ลืมที่ไม่ไม่รู้เลยว่าจะเล่นเพลง
อ๋อก็เลย
เออ
อะไร
แต่
เข้าใจ
แต่ตอนนั้นก็มี feel ร้องไห้
ก็ซาบซึ้งคือบรรยากาศมันก็อบอวลด้วยความรัก
อื มจริง
แล้วก็มีที่รักมาอีก อ่ะทีนี้มันก็ว้าวุ่นใจไง
อืม <laughs> มันก็ร้องไห้เลยล่ะสิ
ก็คือหือแล้วงงหนูร้องไห้ทีหันมาพี่มี่น้ำมูกไหลเลยร้องไห้เม็ดเม็ดใหญ่กว่าหนูอีกน้ำตา
ฮือฮือ <laughs> พี่ก็ร้องไปด้วยเลย เออ
งงเลย
ซึ่งพอวันนั้นร้องไห้ก็เลยไม่มีประโยคที่จะพูดพอเขาบอกว่าอยากให้พูดอะไรหน่อยแล้วบอกว่าพูดไม่ได้
พูดไม่ออกเลยเพราะว่าถ้าพูดจะร้องไห้
อืมว่าหนูเห็นหน้าเขาก็หนูก็จะร้องนะเหมือนแบบหนูก็ไม่เคยเห็นเขาแบบว่าเบะขนาดนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ไม่เคยเลยอ่ะใช่เป็นครั้ง
อ่ะ
ใช่
ครั้งแรกเลย
แล้ววันนี้พูดได้ไหมคะ
อุ้ยพูดอะไรคะอะไรเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
อ่ะไอไอสิ่งที่ไม่ได้พูดวันนั้นอยากให้พูดวันนี้
อืม
พูดเกี่ยวกับอะไรคะจริงก็พูดไปหมดแล้วแหละในวันนั้นอืม
แต่ถ้าพูดอีกก็ได้
ถึงกับพี่มี่หรอก็ดีใจก็อืมถึงไม่มีกีตาร์ก็เป็น
อืม
number one อยู่แล้ว
อืมรักฉันมุย
รักฉันมุยรัก
นะ
ก็รักเขา
ตั้งแต่เริ่มบอกว่าจะขายสวย
ตอนนี้
มีมาตลอดเลยอ่ะ
เป็นมีมแล้วมุยมุยเนี่ย
ไม่มี <laughs>
ก็โอ้ยเดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวพี่มี่ก็จะเหลิงเอานะสิ
อ่าแต่ช่วง
อ่ะแต่ไม่พูดพี่ก็ไม่รู้นะ
อ้าวก็รักฉันมุย
ถามฉันเหรอ
นานอยู่อย่างนั้น
<laughs>
ก็ดีใจก็ดีใจ
อ่ะแต่รู้แต่รู้ว่าเขาดีใจรู้เลยรู้เลยรู้รู้
ใช่ดีใจมากๆเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุดเลย
ช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่เอมี่สำหรับบอนนี่มีเสียงเตาถึง
มีเสียงอะไรใส่เพลงช่วงเวลาที่ผ่านมาของพี่มี่เหรอคะสำหรับหนู
เออ เออ
พี่มี่ก็เป็นคนน่ารักมาเสมอถ้าไม่ใช่พี่มี่ก็ก็ไม่ใช่ใครแล้ว
อืม
ก็จะไม่เล่นกับใครถ้าไม่ใช่พี่มี่
<laughs> เออ
ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงวาเลนไทน์
เดี๋ยวไป on วาเลนไทน์นะนี่ on วาเลนไทน์
อ๋อนี่ออนวาเลนไทน์เหรอ
อ้าวเหรอนี่พี่คิดตลอดเลยว่าตอนนี้เป็นวาเลนไท
เดี๋ยวไป on วาเลนไทน์ละ
น์
วาเลนไทน์ทุกวันไง
กัน อืมเออกุมภาแล้วเมื่อไหร่มีคนกุมมือละเนี่ย
น่ะเออยังไม่ทันกุมภามีคนกุมมือแล้วเนี่ย
ก็พี่ไม่มีไงแต่บอนนี่มีไง
อ่าก็เสียใจด้วยละกัน
ก็มีไงล่ะ
อ้าวพี่เอมี่
อ่ะพี่ลองกุมคนข้างๆดูเผื่อ match
อ้าวพี่เอมี่ไม่อยู่ทีมเดียวกันเหรอ
เสียใจด้วยละกันที่ไม่มีเอมี่เป็นของตัวเอง
ลองหันไปมองคนข้างๆเผื่อ match ถูกชะตา
เออแปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
ไม่มีพี่มี่ของตัวเองก็ต้องเสียใจนิดนึงเนาะ
อืม
ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะใช่ค่ะ
ฝากบอกอะไรแฟนๆที่เขาแบบว่าเอ้ยอยากมีพี่มี่เป็นของ
โอ้เยอะมากเยอะกว่าเดิมอีกอุ้ยถ้าสักครั้งหนึ่งจะมีแฟนอยากได้แบบพี่มี่พี่มี่ดันบาร์สเปคเยอะมากเลยอ้าวแต่ก็ไม่มีไงก็พี่เป็นของนี่ไง
เออ
เออก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมรับความจริงนิดนึง
เออก็ต้องยอมรับเนาะอืม
แล้วความจริงว่าพี่มี่มีเจ้าของแล้วไง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีคนเดียว
มีคนเดียวเนอะแล้วแบ่งไม่ได้ด้วยใช่แล้วอยู่กับหนูด้วย
อืม อืม
อ้าวแล้วจะไปไม่ได้นะจะขอแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนไม่ได้
อืม เอาบอกว่าบอนนี่ลูกแม่ขอนะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าไม่ได้ เตือนทุกคนแล้วค่ะมัมหมี่ปลอมมัมหมี่จริงก็แล้วแต่
ประกาศไปเลย
ประกาศตรงนี้ว่าไม่ไม่ให้เนาะไม่ให้
ค่ะ ได้ได้เลยค่ะ
เออ
ไม่ไปไหนเลย
ใช่ ไม่ไปไหนเลยใช
เออ
ใช่
อ่ะแล้ว
่
คือจริงๆไม่ค่อยกล้าอวยพรเท่าไหร่รู้สึกอวยพรแล้วมันเหมือนคนแก่อะเหมือนแบบเหมือนผู้ใหญ่อวยพรเด็กอะ
เอาไม่นะ
จริงเหรอเพราะแต่ก็รู้สึกว่าแบบเราก็เป็นกำลังใจให้เขาทุกแบบทุก step อยู่แล้วเขาน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจจ้ะ
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะเมื่อกี้พี่พี่ถามวันนี้ไปว่าแบบช่วงเวลาที่ผ่านมา
<laughs>
มีเป็นไงแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้หล่อก็น่ารักขึ้นทุกวัน ตลกขึ้นทุกวัน
พลังบวกแปลก
<laughs> ใช่ว่าน่ารักขึ้นทุกวันจริงหมายถึงว่าหนูก็ชอบความที่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าหนูก็มาเป็นเวอร์ชันนี้ได้ก็เพราะว่าเขาแบบว่าเป็นแบบนี้ให้หนูด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า กล้าแสดงออกหรือว่าเปิดเผยอะไรมากแต่ว่าพอเขาเหมือนแบบ กล้าแสดงออกมาก่อนเหมือนเปิดให้เราทำอะไรเราก็เลยกล้ามากขึ้น
ๆกล้าแสดงออกมาถึงอะไรคะ
<laughs> หมายถึงแบบว่าเขาแบบกล้าพูดเขากล้าแบบ กล้าพูดความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่พูดเลยอะไรเงี้ยแต่พอเขาเริ่มพูดเราก็เอออ่ะเราก็พูดพูดได้นี่หว่าไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
น่ารักไหม
มีเรื่องอีกไหมคะ อยากฟังอยากฟัง
เช่นเช่นอะไรบ้างอะที่ที่เราที่แบบ
อะไรอะไร
อ่ะเช่นเช่นอะไร
เราไม่เคยพูดแล้วพอแบบอยู่กับเขาเออพูดได้
ก็ ทุกอย่างเลยแบบแบบเราเป็นคนแบบไม่ค่อยอ้อนคนเลยแต่แบบโหพอเขาอ้อนมากเราก็แบบ
ตอนนี้พลิกแล้วที่มีอ้อนหนูมากกว่าละ
<laughs> ตอนนี้เราตอนนี้เราก็เลยแบบว่ากลายเป็นคนอย่างนั้นเหมือนแบบเราอยู่กับใครเราจะแบบซึมซับคนนั้นคือไม่ใช่ไม่ใช่ซึมซับขนาดนั้นแต่เหมือนเราเป็นคนที่แบบไม่กล้าทำอะไรกับใครก่อนอะไรเงี้ยพอพอเขากล้าที่จะทำอะไรกับเราก่อนเราเลยแบบกล้า
หมายหมายถึงกล้าสบายตัวไม่กล้าสบายตัวกับใครก่อน
เออใช่ใช่ไม่กล้าไปสบายตัวกับเขาก่อนถึงแม้จะอยากแต่ก็ไม่ไม่ทำถ้าเขาไม่ทำก่อนอะไรเงี้ย
พี่เอมมี่หมดอ้อนเป็นยังไง
อืม
<laughs>
อ้าวก็หนูก็ดูคนเดียวนะสิ อุ้ย
วันนี้คือ เธอจะอวดเลยเหรอเธอจะอวดตลอดเลย
ก็ใช่
ไม่งั้นเอา
ก็จริง
ก็พูดกันตรงๆเลย
อืมแต่แอบบอกนิดนึงได้ไหมเขาอาจจะอยากรู้พี่มี่
อ๋อว่าอ้อนเป็นยังไงหรอ
พี่มี่หมดอ้อนเป็นยังไง
ก็แบบงุยงุยอ้อนอ้อนแบบว่าทำคือเขาจะมีเสียงที่เอาไว้คุยอ้อนอ้อนใช่ไหมใช่ไหมคะวันนี้
อืม อ๋อ เอออย่างนี้เลยเหรอ
อาจจะไม่ขนาดนี้เอาแบบเสียงนี้แหละเสียงแบบหวานหวาน
อ่าเสียงแบบอ่อนๆติดเขามาแล้วเนี่ยติดเขามาแล้ว
อ้อนอ้อนเวลาเขาอ้อนเขาก็จะแบบ ใช่ติดหนูมาหนูก็เลยติดใจเลย
เห็นไหมเขาเป็นเขาเป็นคนอ้อนมาก
ตอนนี้เขาอ้อนมากกว่าหนูแล้วนะหนูก็ปล่อยให้เขาอ้อนและฟิน
ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบ
I love my job เนาะ
I love my job เลย เรามีคนอ้อนเราแทนแล้วเราไม่เรา
ไม่ พี่เอมมี่เคยคิด เคยคิดไหมว่าไม่น่าส่งไป เล่นคุณทีเลย
ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหนูอ่ะหนูดีใจมากที่เขาได้เล่นคุณทีเพราะหนูรู้สึกว่าเขาจะมีเพื่อน
ใช่ในกองคือหนูเจอมนุษย์แบบหนูเยอะมาก
ใช่หนูแบบดีใจมาก finally บอนนี่แบบมีเพื่อนที่บอนนี่เขารู้สึกว่าแบบเขาจะคุยได้ตลอดเหมือนเขาจะไปเจอคือบางทีเราไปบางงานอ่ะเจอพี่ออฟจุมพลอย่างเงี้ยเขาจะคุยได้แบบคุยนู่นคุยนี่คุยไม่หยุดเราดีใจที่เขาแบบไปคุยกับคนอื่นได้แบบ
ใช่ ไม่ใช่ใช่ใช่ แล้วในกองก็มีแต่คนอายุเท่าเท่ากันเท่าหนูเลยอะค่ะเจนซี
อืม อืม อ่า
คือในกองคุณทีเขาเป็นมนุษย์แบบหนูคือแบบไหน
เป็นมนุษย์
แบบหนูคือแบบไหน
ก็แบบ
แบบปอนอ่ะ
แบบพี่
อืม
มนุษย์เจนซี
อืม
มีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองมีความเบียว
อืมนิดหน่อยพวกอาจจะดูอนิเมะอะไรอย่างงี้ไหมปอนเขาก็ดูการ์ตูนนี่ใช่ไหมมัน
เล็กๆตลกตลก ใช่ใช
บอ่กว่า
พวกเดียวกันอ่ะ
เพราะตอนแรกตอนนั้นที่ถามวันนี้วันนี้บอกว่าอยู่ในกองนี้หนูลำบากมากเลยเพราะเจอพี่กอตจิเจอพี่
อ๋อลำบากเพราะกั้นขำไง
อ๋อแต่นอกนั้นคือ
ก็ ก็ ลำบากแค่กั้นขำนี่แหละค่ะนอกนั้นคือสนุก
ใช
อ๋อ่
ใช
นอกนั้นคือตัวหนูเลย
่ ก็ happy เลยจริงๆกองคนนี้ happy มาก
happy เลยดีใจดีใจมากที่ได้ไปเล่นวันนี้ได้ไปเล่นคุณที
ใช่ใช่
เออ อะแล้วพี่ชาวีวันนั้นโอเคไหม
พี่ชวีใส่สูทมาเลย
เออ
<laughs> พอจะมีบทให้พี่ชาวีบ้างไหมคะเรื่องนี้
พี่ชีวีเขาไม่ค่อยชอบเล่นแบบตลกไปกับหนูไงเขาจะทิ้งให้หนูขายขำคนเดียว
ใช่ ไม่ใช่ คือหนูอะทำตลกแล้วมันไม่ตลกไงคือมันคนมันไม่ขำแต่วันนี้เขาตลกธรรมชาติอะ
เออเออ
อ่าก็เลยว่าจะขายว่าเฮ้ยจะได้เล่นคอม
เออคนเขาชอบ
comedy ด้วยกันสักเรื่องพี่บอกไม่อยากเล่น
แต่วันนั้นคือเขาเตรียมมาเลยนะเขาตะโกน
เฮ้ยเป็นอันนั้นคือภูมิใจมากเป็นครั้งแรกที่พี่มี่กล้าพูดแบบเต็มปาก
จริงใจพี่จะเต้นหลุดออกมาจากอกอยู่แล้วอะ
คือเป็นครั้งแรกที่พี่มี่เล่นกับหนูอ่ะแบบด้วยความจริงจังค่ะนี้
จริง ใช่คือเรารู้ว่าแบบมันสองวันแล้วที่แบบเออน้องเขาแบบรอให้คนมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็ไปได้แบบวินาทีสุดท้ายจริงๆก็เลยอยากทำให้เขาแบบภูมิใจซะหน่อยว่าเฮ้ยวันนี้พี่มานะพี่มา
อืม ภูมิใจ ภูมิใจ
ชอบไหมมุมมุมตลกแบบไหนของเขา
เออ
นิดน่ารักนะจริงๆเขาแบบเขาชอบแบบไม่กล้ากลัวมันแบบอุ้ยไม่ตลกแต่จริงๆเขาก็ทำได้ทำได้หมด
แต่งานแฟนมีครั้งนี้ก็น่าจะทำได้นะลองลองอ้อนดูอยากอยากเห็นว่าอ้อน
ทำได้ ไหนอ้อนดูซิอ้อนยังไงอ้อนดูซิ
นะก็มาดูเอมี่มานี่เนิร์ฟเซตันกันนะ
เห็น
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงอยากให้อ้อนให้วันนี้อ้อนให้พี่
อ้อนยังไง
พี่เอมี่แบบตลกให้ดูขายบนเวที
อ๋อเหรอเฮ้ยจะมีตลกเหรอไม่หรอก
ไม่ตลกไม่ตลกจริงจังคอนนี้จริงจั
จอมแกน
งจริงจังจริงจังจริงจั
จริงจัง
นี่คือ
ง
จอมแกนคือหนูตลกเยอะจนคนคนเวลาคนมาเจอเขาจะคิดว่าหนูแบบหุ้ยตลกแน่ๆตลกแต่จริงๆตลกแต่ไม่ตลอดไง
คาดหวังเลยนะอยากเห็น เออ
<laughs> ตลกเป็นบางเวลา
ตลกเป็นบางเวลาเป็นหน้าที่การงาน
ใช
ใช่
แต่ว่าในในงานวันนี้คือจะได้เห็นหลายๆมุม
่
เห็นงานเห็นตลกเหรอคะ
เห็นหลายๆมุมเห็นหลายเอออะไร
หลายๆมุมหลายๆมุมหลายๆมุมค่ะหลายๆมุม
เห็นหลายๆมุมเห็นหลายๆมุม เอาเป็นว่าเป็นมุมที่หลายๆคนไม่เคยเห็น
เออ
อ่า
ใช
เป็น่มุมที่พวกเราแบบ
อุ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ที่พวกเราแบบว่าเค้นออกมาจากเบื้องลึกว่านี่คือสิ่งที่เราชอบจริงๆใช
เอาแล้วถ้ามันเห็นไปแล้วมันก็ไม่สนุกนะสิ
เออไม่นะทุกคนอยากเห็นมีมตลอดมีมบอนนี่ตลอดเลยเชื่อพี่
่ อยากเห็นบอนนี่แบบนั้นเหรอแบบตั้งสติตั้งสติเหรอ
เอาสวยๆบ้างก็ได้
เออเพราะว่าพอเปิดมาโซเชียลไหนก็จะต้อง
ไม่
เออ
มี
เห็นหน้าหนูสวยๆเลย
สวยอันนั้นก็สวย
มีเปรี้ยวมีเปลวบ้างมีเต้นตั้งสติบ้าง
เออ อ่าก็จะต้องไปรอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
ต้องไปดูว่าจะขายสวยหรือว่าขายขำ
อ่า
อ่าเพราะเมื่อกี้ก็แอบมีบอกว่าแล้วลูกจะยังไงเพราะลูกคุณเดบิวต์แล้วไง
อ๋อลูก
อ่
ลูกคุณ
อ้าวลูกหนูก็หนึ่งในตองอ
า ลูกก็ต้องมาไหมเอูอก็ต้องมาไหมล่ะ
ก็ต้องมาอยู่แล้วก็ต้องมาอยู่แล้วค่ะ
ก็มาอยู่แล้วต้องมาอยู่แล้ว
เป็นเพลงของครอบครัวหรือเปล่า
เฮ้ย
เออเพลงของครอบครัวเลยเหรอคะ อ่ะไม่แน่ไม่แน
ไม่แน่
ก็ลองเดาๆส่งข้อความมาว่ามันจะเป็นยังไง
่
ลองเดาๆกันดู
เอมี่เอมี่ร้องเพลงเก่งได้ใคร
โอ้โหเอนนี่เขาเหมือนบอนนี่เลยนะ
เอ้ยเอ้ย ความหมายความหมาย
แบบว่าดีไหมอ่ะ
<laughs> หมายถึงความน่ารักจอมแก่นอะไรอย่างนี้
อุ้ยแต่ไอ้นี่นิสัยเหมือนหนูมาก
เหมือนบอนนี่ใส่เหมือนบอนนี่มากใช่มากเหมือนบอนนี่ร่างที่สองถึงหน้าตาจะเหมือนหนูแต่ว่านิสัยเหมือนบอนนี่
เหมือนมากเลยอ่ะใช่
นี่แต่เป็นบอนนี่เลยเหรอ
นิสัยเหมือนบอนนี่
คือผมสั้นเหมือนพี่มี่เลยแต่นิสัยเหมือนหนูเลย
อืม เหมือนบอนนี่เลยครับ
แต่ลูกคุณฮอต
แต่หนูไม่เปิด yellow นะหนูไม่เปิด
<laughs>
ไม่เปิดไม่เปิดอันนี้ลูกอันนี้ลูกทำเอง
ไม่เปิดไม่เปิดใช่ไม่มีใครสอนอันนั้นทำเอง
ใช่ ใช่ค่ะหนูไม่มี
แต่ลูกคุณเสน่ห์แรงไง โหคนลุมจีบตึมเลยเป็นไงล่ะ
อ่า มันแน่อยู่แล้ว
เออก็แม่มันสวยขนาดนี้
ลูกสาวหนูก็หนึ่งในตองโอ อ่าใช่ไหมล่ะ
เออก็จริงก็จริง
ปากจูก็ทำได้รักยิ้มก็ทำได้
ใช่จุ๊บนางฟ้าก็ทำได้
ใช่หัวใจเต้นแรงก็ทำได้
เออ ร้อนในก็ทำได้เออ
คือสั่งอะไรทำได้หมดถ้าทำอะไรทำได้หมด
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บไก่เดี๋ยวมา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 
จุ๊บไก่เดี๋ยวทำได้เดี๋ยววันนี้ทำเลย
เป็นจุ๊บไก่เวอร์ชันพี่น้ำตาลนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลย
โอ้โหทำยังไงเนี่ยไอ้นี่
จุ๊บไก่เวอร์ชันพี่น้ำตาล
โอ้ยแมสมากเลยนี่จุ๊บไก่ของฉันพี่น้ำตาล
รอดูเลย เวอร์แล้วเวอร์ชันนางเจ้าหญิงไม่ได้หรอ
อ่ะทำไง
แบบ ไม่แบบน่ารักน่ารักแบบอืมอะไรอย่างงี้ไง
อ่ะอยากบอกอะไรกับเอ่อคนที่จะมาแบบตามจีบลูกคุณหน่อยสิ
อ่าก็
เพราะรายชื่อตอนนี้คือ
มีใครบ้างเนี่ย
เหรอคะ
แถวยาวอยู่นะ
ก็ต่อแถวกันมาได้เลยนะคะแล้วก็
เออ
อ่าก็มาวัดกันที่สินสอด
ใช่ ก็ถ้าใครช่วยโปรโมทคอนเสิร์ตก็เอ๊ะ
เออ
จะบวกคะแนนเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้นะคะ
ถ้าวันนี้เห็นใครติดแฮชแท็กลง X ลงอะไรนี้ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษ
เอมี่เออ ใช่
เฮ้ย โดเมียนหลานพี่
อ่า โดมงโดมีใครอีกนะ
อะโดมอย่างก็ต้องรีบหน่อยนะ
ก็ต้องรีบหน่อยเพราะไลฟ์ยูเขาก็มาแบบ
เออ
มาบ่อยมาไปมาหาสู่
อ่า ใช่
แต่ว่าแต่แต่จัมโบ้ยังไง
จาโม่
จัมโม่
ก็ให้ให้ไอ้นี่เลือกเองละกันจาโม่จาโม่
แต่ว่าแต่ว่าถามแล้วไอ้นี่แบบว่าไม่เอาไอ้สายหน้า
คือเอมมี่ใส่หน้าจัมโบ้หรือเอมมี่ใส่หน้าพ่อจัมโบ้
ก็ให้เอนี่เลือกเองเอนี่บอกว่าโอ๊ยลุงจูไปคุยกับคนอื่นเถอะเอนี่เหนื่อยแล้วลุงจูคุยกับเอนี่ไม่หยุดเลย
ไอ้นี่เหนื่อยแล้ว เออ พูดก็ไม่ได้ก็เล่นอยู่ได้อะไรอย่างงี้
เพราะเพราะว่าไม่แน่ใน fan con ครั้งนี้อาจจะเห็นคนที่เออคน
จัมโม่
คนที่บอกแบบเอออยากทำคะแนนไงเออ
อ่า
อ๋อมาตามจีบเหรอคะอ๋อไม่แน่
ใครใครจะทำคะแนนก็ช่วยโปรโมทก่อนตอนนี้นะคะเจ็ดมีนาจะได้มาดู Love Session กัน
ใช่ค่ะอยากจีบเอนี่ก็ต้องสู้หน่อย
ใช่ค่ะ ใช่สู้เพื่อแม่เขาหน่อย
เออเพราะวันนั้นคือจะจัดเต็มมากทั้งครอบครัว
จัดเต็มทั้งครอบครัว
ต้องทั้งครอบครัวค่ะ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้เมื่อกี้พี่เขาเรียกร้อง ปิด live ด้วยการที่แบบจุ๊บไก่ให้น้ำตาเขาดูหน่อย
อ่า
เร็วพี่มี่เร็วเราขายสวนมาเยอะแล้วมา
อุ้ยมัน มันเป็นมันโอ้โหทุกคนตั้งกล้อง จุ๊บจุ๊บไก่ทุกคนตั้งกล้อง
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหม คุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
อ่า
บอกพี่มี่ว่าเราต้องเชื่อว่าเราเป็นไก่ก่อน
อ่ะเราเราต้องห้ามขำ
พี่ มันต้องเชื่อว่าเราเป็นไก่
พี่ขำตรงเชื่อว่าเราเป็นไก่นี่แหละ
เอ้าไม่ทำพร้อมกันหรอ
ทำพร้อมกันทำพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามมั่ว
ป๊อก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 
อ่าโห
แถมเสียงด้วย ไหนบอกไข่สวยไงอีกแยะ
เออ
จุ๊บไก่แมสมาก
ล่าสุดเห็นจุ๊บอึ่งคืออะไรไม่รู้
จุ๊บอึ่ง พักก่อน
เราเราอาจจะอาจจะนี่ไปซื้อบัตรกันนะคะวันที่เจ็ด
จุ๊บอึ่งพักก่อน
ค่ะ
ที่แปด
ได้ค่ะฝากซื้อบัตรกันด้วยนะคะทุกคน เอมี่-บอนนี่ Love Session นะคะวัน
กดบัตรวันที่ เจ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางเว็บไซต์ Thai Ticket Major ค่ะ สิบโมง
ใช่ค่ะแล้วก็ช่องทางปกตินะคะก็วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะสิบโมงตรงเช่นเดียวกันค่ะแล้วมาดูพวกเราวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะ
อ่า
ก่อนเลิกดีค่ะ
เลิก
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปิ
เลิก ดีงานแต่ง
อ้าวอืม
จริงเหรอแต่งงานเลยเหรอ
จริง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 
เออ เลิกดีเลิกดีไงเลิกมงคลเลิกมงคลเออ โอเคค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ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 
อ่ะเดี๋ยว ที่คนใดๆจะถ่ายรูปขอแบบไวๆเลย แป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
นิดนึงค่ะหนึ่งสองสาม